นะคะ หลังจากเบรกตรง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ก็วิ่งขึ้นมา สองร้อย กว่าเหรียญเลยนะคะ โซนนี้กูมองว่าน่าจะเริ่มมีการชะลอบ้างแล้วสำหรับการขึ้นปรับฐานได้
อืม
เอ่อ ระยะของการปรับฐานมองเนี่ยเส้นเนี้ยค่ะ ถ้า ถ้ามีการย่อตัวลงมาโซนแนวรับจะอยู่ สามพันหกร้อยสามสิบ ก็เป็นเป็นตำแหน่งของการที่มีโอกาสปรับฐานลงมา
ค่ะ
แต่ว่าใช้เวลานะคะ อาจจะแกว่งไปมาได้ โซนตรงนี้ลงมาก็ ก็ยังเป็น เป็นแนวรับยังไม่ใช่ขาลง
อืม
ต้องบอกว่ายังไม่ใช่ขาลงใหญ่อะ ก็เป็นแค่ปรับฐานบนภาพระยะกลาง ภาพระยะกลาง
ค่ะ
ดังนั้นน่าจะมีการพักตัวบ้างกูคิดว่า เรา trading เป็นก็หาจังหวะการเล่นลงได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ตลาด ตลาดไทยปิดนะคะ กำลังรอ take profit ออเดอร์นี้ ลงมาที่แนวรับ แล้วมันยังไม่ match อ่ะ มันเหลืออีกประมาณสามจุด แต่ว่าเราจะลองรอดูซิว่าจะได้ไหมกูว่าได้
A few moments later.
เดี๋ยวสักประมาณสักบ่ายสองหรือก่อนบ่ายสองมันน่าจะลงมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็วลูกเร็วลูกเร็วลูก โอ้ยดีนะ เอาเลยดีไหมเนี่ย ต้องอีกแท่งหนึ่ง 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 ว่าได้ อ่ะดูนะคะ ถ้าได้เราจะปิดจ็อบประมาณได้ประมาณสามพัน สามสิบจุด ไม่ยอมลงไว้ ล็อกดีกว่า ล็อกแล้วครับ อ่ะสาเหตุที่ล็อกกำไรนะคะ จะพบว่า time frame ใหญ่มันลงมา ตรงโซนของก้อนแนวรับอะ ก้อนแถวๆนี้เป็นแนวรับนะคะ แล้ว กลัวมัน rebound กลัวมันดีดก็เลยได้มาสามสิบจุดแหละก็ take ไปก่อนนะคะ เนี่ย จะเห็นว่ากู take แถวๆสามหกสามหกตอนแรกตั้งสามหกสามสามมันอีกสามจุดเองอะแล้วมันมาลงมาสามหกเนาะแล้วมีหางเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวพอมันดีดเสร็จถ้ามันไปไม่ไหวมันก็อาจจะทิ้งลงมาแหละ แต่ว่า เราไม่อยากรับ ภาวะที่มันคืน ซึ่งเราไม่รู้ไงมันจะดีดแรงหรือดีดเบา ก็เลย take ก่อนนะคะ ประมาณนี้ อ่ะขณะนี้เวลา บ่ายสองสี่สิบหกนะคะ ตลาดไทยเปิดมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง พาไปดูทองคำที่ตะกี้เรา take ไปนะคะ ทองคำที่ตะกี้เรา take profit ไป เมื่อกี้กู take ไปแถวแถวสามหกสามหก อย่างที่บอกคือ แถวแถวเนี้ยมันเป็นโซนแนวรับ บริเวณก้อนตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่เทคไปก็ เจอ rebound ย่อลงมายังเป็นยก low อยู่ ดีดแรงเลยค่ะ ประมาณนี้ ไปเทรดต่อแล้วจ้า bye